34 นาทีโศกนาฏกรรมที่น่าตระหนกตกใจที่สุดครั้งหนึ่งในสังคมไทยอย่างที่ผมบอก ไม่น่าเชื่อประเทศไทยจะมีอาชญากรรมใหญ่3เหตุการณ์ติดกัน
อืม
แอมไซยาไนด์นี่ก็ใหญ่ของโลก
ค่ะ
ถ้าจะติดตามดูท่านผู้ชม วางไซยาไนด์วางยาพิษคนที่ชวนมาทำบุญ ต่อมาก็เป็นคดีกำนันนก
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ งานเลี้ยงกำนันนกยิงตำรวจตายด้วยปืนตำรวจต่อหน้าตำรวจแล้วก็สามารถหลบหนีก่อนจะเข้ามอบตัวอันนี้ก็ตกใจ และล่าสุดประเด็นเรื่องของนายเอ็มส่องศักดิ์ กับภรรยา ซึ่งจำกัดวงเอาไว้ที่2คน เพราะมีลูกของภรรยา2คนเนี่ยเสียชีวิตรวมแล้ว5ศพด้วยกันท่านผู้ชม
ค่ะ
ภรรยาอีก3คนก็ไม่เอาเข้ามาเกี่ยวข้องดีกว่า แต่ก็จะรับเห็นพฤติกรรมของนายส่องศักดิ์ว่าเป็นอย่างไร เมื่อวานนี้ ที่น่าสนใจที่สุดท่านผู้ชม ต้องไปดูจากคำร้องขอฝากขัง คำร้องแรกที่ฝากขังนายส่องศักดิ์ กับนางสาวสุนันท์ ซึ่งเป็นภรรยาคนหนึ่ง เป็นข้อหาที่เกี่ยวข้องกับกรณีร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นให้ถึงแก่ความตาย ร่วมกันลอบฝังซ่อนเร้นหรือย้ายทำลายศพเพื่อปิดบังเหตุแห่งการตาย คดีที่เด็กอายุ2 ขวบ ถูกเอาไปฝังดินโบกปูนที่กำแพงเพชร
ค่ะ
อันนี้คำฟ้องประการหนึ่งท่านผู้ชมฮะ โดยคำฟ้องในคดีนี้เดี๋ยวมาว่ากัน เพราะ เราจะไปดูคำฟ้องที่สองซึ่งมันจะโยงมาถึงประเด็น นายส่องศักดิ์ กับภรรยาที่ชื่อเจษฎา ชาวจังหวัดชุมพร ส่องศักดิ์กับเจษฎา มีลูกด้วยกัน5 คน รอดชีวิตคนเดียวก็คือคนโตอายุ12 ขวบ
ที่คุณกันจอมพลังไปช่วยอะค่ะน้องขอความช่วยเหลือแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด
น้องของ น้องคนนี้อีก4คนที่เป็นน้องผู้ชายทั้งหมด
เสียชีวิตหมด
เสียชีวิต4ศพ เด็กผู้ชายทั้งหมด ประเด็นที่เป็นคำร้องขอฝากขังนายส่องศักดิ์เป็นความผิดที่ทำร้ายร่างกายเจษฎา ให้เกิดอันตรายสาหัส ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดหรือจำยอมสิ่งใดคือบังคับนางสาวเจษฎา ท่านผู้ชมฮะ ซึ่งพฤติการนี้ นางสาวเจษฎา ภรรยา ผู้กล่าวหา ได้คบหากับนายส่องศักดิ์หรือนายเอ็ม อยู่กินกันสันสามีภรรยาช่วงปี 53 มีบุตรด้วยกัน5คน และก็คบหากันด้วยมาจนกระทั่งปี 58 ตัวของเจษฎากับส่องศักดิ์พร้อมบุตร ย้ายมาพักอาศัยที่ผลโยธิน 50 แยก 11 เขตสายไหม จนกระทั่งปี 64 คำฟ้องระบุว่าขณะพักอาศัยอยู่ นายส่องศักดิ์นายเอ็ม มักจะทำร้ายร่างกายเจษฎา รวมถึงมีการใช้ไขควงกับมีดลนไฟจนเหล็กสีแดง และเอามาทาบตามร่างกายของเจษฎา จนเกิดเป็นบาดแผลผู้พองหลายแผล และเป็นแผลตามร่างกาย โดยถ้าไม่ทำตามก็จะข่มขู่ จะทำร้ายร่างกายเจษฎา และบางครั้ง ก็ข่มขู่ว่าจะฆ่าให้ตาย กระทั่งปี 64 เจษฎาย้ายมาพักที่อพาร์ตเมนต์อีกแห่งหนึ่งที่พหลโยธิน 48 กับลูก ของเจษฎา โดยแยกกับนายส่องศักดิ์ แต่ส่องศักดิ์ก็มาหา แล้วก็มาเรื่อยๆโดยไม่ทำร้ายร่างกาย
ในช่วงแรกยังไม่ได้ทำร้ายร่างกายค่ะ
แต่ต่อมาส่องศักดิ์ก็กลับมามีพฤติกรรมแบบเดิมโดยบังคับให้เจษฎา ท่านผู้ชม บังคับให้เจษฎาภรรยา ถ่ายคลิปวิดีโอ โดยให้ เขาเรียกอะไรนะฮะ
ให้เจษฎาเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปวิดีโอและส่งให้กับส่องศักดิ์ดูค่ะ
ถ้าไม่ยอมทำตามคือเธอถ่ายคลิปวิดีโอ ทำร้ายใช่ไหมแล้วส่งให้ดู
ค่ะถ้าไม่ทำตามก็ข่มขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายเจษฎากับลูกซึ่งทางเอ็มหรือว่าส่องศักดิ์เนี่ยมักจะใช้ลูกของเจษฎาเป็นข้ออ้างในการบีบบังคับให้เจษฎาทำร้ายร่างกายตัวเองให้ส่องศักดิ์ดูวิธีการก็คือใช้ไขควงกับมีดลนไฟมาทาบร่างกายตัวเองแล้วส่งคลิปวิดีโอให้นายเอ็มหรือนายส่องศักดิ์ดู
นี่คือคำฟ้อง ท่านผู้ชม ลองนึกภาพ ให้ถ่ายคลิปวิดีโอตัวเอง เอาไขควงหรือมีดลนไฟจนเป็นสีแดง
ค่ะ
แล้วนาบที่เนื้อตัวเอง
ทำเองถ่ายคลิปเองส่งไปให้นายส่องศักดิ์ดู
โดยเจษฎาอยู่ในภาวะจำยองเนื่องจากเป็นห่วงลูกเกรงว่าลูกจะได้รับอันตราย กระทั่งล่าสุด7 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง
6 โมงเย็นเอาอีกนะคะนายเอ็มส่องศักดิ์ก็บังคับให้เจษฎาถ่ายวิดีโอโดยใช้โทรศัพท์มือถือเช่นเดิมให้เจษฎาเอามีดไปลนไฟแล้วมาทาบที่น่องข้างขวาจนเกิดเป็นแผลผุพองจากนั้นก็ให้ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับนายเอ็มส่องศักดิ์ได้ดูเอ็มเนี่ยขู่เหมือนเดิมว่าถ้าไม่ทำตามเจษฎาและลูกจะถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงซึ่งตามคำฟ้องนะคะที่บรรยายพฤติการเนี่ยบอกว่าการกระทำของนายเอ็มส่องศักดิ์ทำให้เจษฎาได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัสเจษฎาจึงแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับนายเอ็มส่องศักดิ์ค่ะ
และผลการตรวจร่างกาย
พนักงานสอบสวนมาดูร่างกายของเจษฎาก็ปรากฏมีแผลเป็นอย่างที่บอกจริงๆไม่ว่าจะแผลเป็นบนใบหน้าหัวไหล่ แล้วก็น่องที่ขาคือทั้งหมดล้วนเป็นแผลฉกรรจ์ทั้งสิ้นและบางจุดอย่างเช่นที่ใบหน้าเนี่ยก็ทำให้เสียโฉมไปเลยค่ะ
ท่านผู้ชม ขออนุญาตนะ นี่ฮะ ตำรวจก็นอกจากจะเปิดให้ตำรวจดู
ค่ะ
ตำรวจก็ส่งไปตรวจร่างกายเพื่อรอผลยืนยันทางการแพทย์เพื่อจะไปพยานหลักฐานว่า ลักษณะอย่างที่เธอให้การอย่างนั้นจริงๆ
อืม
เป็นภาพอย่างที่เห็นเนี่ยท่านผู้ชม ผมต้องย้อนกลับมา ท่านผู้ชม ทีแรก ที่เปิดประเด็นขึ้นมา เพราะลูกสาวคนโตของเจษฎา
ค่ะ
แต่ว่าสุนันท์เนี่ยเอาไปเลี้ยงถูกไหม
ใช่ค่ะ
เป็นคนที่วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือกระทั่งคุณการประสานตำรวจแล้วก็พม.เข้าไปช่วยออกมา ท่านผู้ชมฮะ
น้อง น้องพูดด้วยครับ
เจษฎาคนนี้
ไม่ต้องเห็นหน้าไม่ต้องเห็นหน้า
ในเวลาต่อมาคือทีแรก เป็นประเด็นที่ลูกอายุ2 ขวบของสุนันท์เนี่ยหายไป
น้องที่ถูกฝังดินที่กำแพงเพชร
ที่ถูกเอาไปฝังดิน
ค่ะ
ตำรวจก็สามารถจะคลี่คลายคดี ไปที่จุดฝังดินที่กำแพงเพชร ที่ผมบอกก็เพราะว่าต้องมองเจษฎาแบบไหน
อืม
เรื่องที่มันเปิดออกมาว่ามีเด็กอีก4 คนที่ตาย ซึ่งเป็นลูกของเธอ กับนายส่องศักดิ์เนี่ย4 คน
ค่ะ
ออกมาจากเจษฎาเอง
ใช่ตำรวจเอาตัวเจษฎามาคือตอนแรกคิดว่าคดีมันจะจบที่น้องคนนั้นนะคะ2 ขวบที่ถูกฝังที่กำแพงเพชรพอสอบเจษฎาไปไปมามาเจษฎาเป็นคนบอกตำรวจเองนะคะว่ามีอีก4 คน
นี่
ที่ตายและเธอเป็นคนเอาศพไปทิ้ง
ไม่เช่นนั้น เรื่องก็อาจจะไม่ถูกเปิดออกมาก็ได้
จะไม่มีทางรู้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นมุมหนึ่งเจษฎาคนนี้นี่แหละที่เป็นคนบอกกับตำรวจ ขณะเดียวกัน ผลในทางคดี มันก็เป็นกรณีที่ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานท่านผู้ชม ประการแรก4 ศพอยู่ที่ไหน เจษฎาเองก็เป็นคนให้การว่า2 ศพ เอาไปทิ้งแถวจตุจักร
ในพื้นที่สน.บางซื่อ
อีก2 ศพเอาไปทิ้งริมพหลโยธิน
พื้นที่สน.สายไหม
และปรากฏว่า2 ศพ ที่จตุจักร มีการค้นพบตั้งแต่เมื่อปี 5657
ตอนที่ทิ้งศพนะคะทิ้งศพไม่นานก็มีการค้นพบแล้วก็มีการตรวจ DNA เก็บเอาไว้ที่ศูนย์กลางแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
ไม่รู้จะเอาดีเอ็นเอไปเปรียบเทียบกับใครคือเอาศพเด็กมาทิ้งไว้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมุมหนึ่งเจษฎาก็เป็นคนให้ข้อมูลนะว่าเอาเด็กไปทิ้งที่ไหน
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
และขณะเดียวกัน DNA เมื่อวานนี้ผลออกมาว่า2 ศพที่เก็บ DNA ไว้ตั้งแต่ 5657 ที่พบศพ
สองศพแรกนะคะ
ไปดูสภาพที่ทิ้งเอาไว้ก็ได้ ครั้งหนึ่งทิ้งเอาไว้จุดนี้จุดนี้ห่างกันสักกิโลหนึ่งแถวจตุจักร แต่อีก2 ศพพหลโยธินยังรอผล DNA จากกระดูก2 ชิ้นแรก
อืม
และที่พบใหม่ 30-40 ชิ้นยืนยันล่าสุดว่าไม่ใช่กระดูกมนุษย์
อืม
แต่ 2 ศพที่จตุจักรก็เพียงพอที่ตำรวจ จะตั้งข้อหาและขอศาลออกหมายจับเจษฎา
ซึ่งออกมาแล้วเมื่อวานนี้นะคะ
ในหลายข้อหาด้วยกัน
ใช่ทั้งหมด 5 ข้อหานะคะ หลักๆ ก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับอันตรายสาหัสนะคะ แล้วก็มีเรื่องลอบฝังซ่อนเร้นทำลายศพอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อำพรางคดี
นี่ฮะท่านผู้ชม นี่เป็น5ข้อหาซึ่งเมื่อวานนี้ศาลอนุมัติหมายจับ
ค่ะ
เจษฎาอยู่ในความควบคุมตัวอยู่แล้ว และสุดท้าย วันนี้ ตำรวจก็จะควบคุมตัวเจษฎาคนนี้ไปฝากขัง หลังจากก่อนหน้านำตัวส่องศักดิ์หรือนายเอ็ม กับภรรยาอีกคนหนึ่งไปฝากขังแล้วและขณะนี้ทั้งคู่อยู่ที่เรือนจำแล้วท่านผู้ชม
สุนัย ค่ะ
เจษฎาจะเป็นคนที่3เราไล่มาต่ออีกสักนิดหนึ่ง ท่านผู้ชมฮะ มันต้องย้อนไปดู ได้ข้อมูลจากทางด้านของท่านพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ท่านไล่เรียงเหตุการณ์ความสัมพันธ์เพราะมันมีคำถาม เจษฎากับนายเอ็มส่องศักดิ์รักกันขนาดไหน ถึงนำมาซึ่งกรณีที่ถูกทารุณกรรมถึงขนาดนี้แล้วลูกแท้ๆของเจษฎาตายถึง4คน ก่อนหน้าไม่เคยแจ้งความเลย
ใช่
เพิ่งจะมาพูด
ตอนที่พนักงานสอบสวนเจอตัวเธอแล้วเธอเล่าถึงมีการแจ้งความแต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดจะเอาผิดเลยค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ ท่านพลตำรวจตรีนพสินบอก ย้อนกลับไปปี 52 สมัยนั้น เจษฎาซึ่งปัจจุบันอายุ 30 ครั้งนั้นอายุ 19
เรียนอยู่ปี 2 ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพค่ะ
ช่วงปิดเทอม
กลับบ้านไปบ้านพักที่ชุมพรพอใกล้เปิดเทอมก็นั่งรถไฟจากชุมพรจะกลับมาเรียนต่อที่กรุงเทพ
และระหว่างนั้น
เจอกับนายส่องศักดิ์หรือว่าเอ็มเนี่ยแหละค่ะนั่ง
นั่งเป็นเพื่อนร่วมทาง
จนกระทั่งมาถึงจุดหมายปลายทางที่เธอจะลงคือสถานีบางซื่อเอ็มเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษมากมาช่วยเธอยกสัมภาระลงจากรถไฟแถมยังนั่งรถไปส่งเธอถึงที่หอพัก
และตำรวจเชื่อว่านั่นเป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้รู้สึกดีกับนายเอ็มส่องศักดิ์แล้วยอมแลกเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกัน เธอให้การว่าพูดคุยจีบกันประมาณ6 เดือน ก็ตกลงปรงใจคบหากันโดยไม่รู้ว่าส่องศักดิ์ก็คบอยู่กับคนอื่นด้วย โดยตอนนั้น นายเอ็มให้คำมั่นสัญญากับเจษฎาว่าจะดูแลไม่ให้ลำบาก แต่พออยู่ไปอยู่มา เริ่มใช้ความรุนแรงทำร้ายร่างกาย พอมีลูกด้วยกันก็ทำร้ายร่างกายลูก เจษฎาเองไม่รู้จะหาช่องทางไหนหลบหนีและยินยอมทำทุกอย่างเพราะรักนายเอ็มมาก และนับตั้งแต่วันที่ลงจากรถไฟจนถึงล่าสุด 14 ปีที่ผ่านมา ตำรวจบอกว่าเธอไม่เคยรักใครอีกเลย และเลือก ที่จะยอมนายเอ็มส่องศักดิ์ทุกอย่างแม้กระทั่งถูกทำร้ายและต้องทำร้ายลูกตัวเอง ปรากฏตามบาดแผลตามร่างกายของเธออย่างที่บอก เธอยอมรับกับตำรวจว่าที่ผ่านมา
ไม่เคยคิดจะแจ้งความหรือเอาผิดสามีเลยแม้กระทั่งสามีนอกใจไปมีผู้หญิงคนอื่นเธอก็ยอมรับได้แถมเธอยังโทษตัวเองด้วยที่สามีไปมีคนอื่นเป็นเพราะความบกพร่องของตัวเอง
ที่เธอไปทำหมันหลังจากมีลูกชายรวมแล้วลูกทั้งหมด5คน ทำให้เธอเนี่ย
หมดอารมณ์ทางเพศแล้วนายเอ็มส่องศักดิ์เนี่ยเคยบอกกับเจษฎาว่านอนกับเธอเหมือนนอนกับขอนไม้ก็เลยต้องไปมีคนอื่นซึ่งเธอโทษตัวเองมาโดยตลอด
ขณะที่กรณีพฤติกรรมของนายเอ็ม ท่านรองนพสินบอกว่ายังไง
บอกว่าชอบทำร้ายร่างกายภรรยากับลูกคือเจษฎาเนี่ยจะถูกตบตีเมื่อไหร่ก็ตามที่นายเอ็มไม่พอใจแล้วเจษฎาเป็นคนทำงานหาเลี้ยงนะคะเพราะว่าเจษฎาไปเป็นลูกจ้างที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
รายได้ของเจษฎาวันละ500
จะถูกนายเอ็มส่องศักดิ์ยึดเอาไว้วันละ400 บาทเหลือถึงเจษฎาแค่วันละ100 บาท
และ
ยังบังคับให้ใช้เหล็กแหลมหรือมีดลนไฟมานาบตามใบหน้าและลำตัวโดยเฉพาะที่แขนซ้ายเนี่ยมีรอยแผลเป็นที่ปรากฏเห็นได้ชัด
แล้วถ้ามีคนถาม
ก็จะบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ล้ม
ข้อมูลที่น่าตระหนกตกใจจากแหล่งข่าวก็คือว่าเธอยังถูกบังคับ
ให้จับลูกเอามือไขว้หลังใช้สายชำระฉีดน้ำใส่ตาฉีดใส่ตา
ซึ่งเป็นลูกของสุนันท์
ลูกของสุนันท์วัย4 ขวบนะคะ
ท่านผู้ชมฮะที่ตาบอดสี
แล้วก็ปากแหว่ง
ท่านผู้ชมเธอให้การว่าก็ถูกบังคับให้ช่วยจับเอามือไขว้หลัง
เธอเป็นคนจับมือน้องไขว้หลังแล้วนายเจษฎานายเอ็มส่องศักดิ์เป็นคนเอาสายฉีดน้ำฉีดชำระเนี่ยฉีดใส่ตาน้อง
เมื่อซักไซเธอว่าทำไมถึงไม่ห้ามหรือแจ้งตำรวจ
เธอบอกว่าไม่กล้าเพราะกลัวตัวเองโดนทำร้ายเหมือนกัน
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะ กรณีของสุนันท์เราไหนๆก็พูดไปในตำรวจท่านให้ข้อมูล พฤติกรรมของนายเอ็มส่องศักดิ์ซึ่งทำกับสุนันท์ภรรยาอีกคนหนึ่ง ในช่วงที่อยู่กำแพงเพชรทุบตี ครั้งหนักที่สุดก็คือจับสุนันท์ภรรยาอีกคนหนึ่งเนี่ยขึงบนขื่อ
จากนั้นใช้ไม้หรือไม้แขวนเสื้อตีเข้าตามร่างกายของสุนันท์จนสุนันท์เนี่ยทรมานส่งเสียงร้องโหยหวนมีครั้งหนึ่งญาติเข้ามาเห็นแล้วช่วยเอาไว้ได้ทัน
สุนันท์ก็รักนายเอ็มมาก
ใช่ถึงแม้ว่าสุนันท์จะรู้นะคะว่าเอ็มส่องศักดิ์เนี่ยมีภรรยาอีกคนคือเจษฎาแต่ก็ยินยอมแถมสุนันท์เนี่ยเป็นคนผ่อนค่างวดรถยนต์ให้ด้วยรถที่เขาใช้อะค่ะ
ก็ประมาณว่าภาษาชาวบ้านก็คือนายเอ็มส่องศักดิ์เนี่ยไม่ทำมาหากิน
ใช่
มีภรรยาทำมาหากินทดแทน ท่านผู้ชม อ่ะฟังบางช่วงบางตอนของท่านรองนพสินสักนิดหนึ่ง
เจอกันบนรถไฟ
ค่ะ
แล้วก็เจอกัน ก็ช่วยเหลือเจษฎาก็มาไม่ใช่เจษฎาที่ส่องศักดิ์มาช่วยยกของอะไรเงี้ยก็ประทับใจ
ก็เลยรักกันมาอยู่ด้วยปะ
ก็มาจีบด้วยกันอะไรรักกัน
แล้วต่อมาก็คือเกิดความรุนแรง
ประมาณ 6-7 ปี ใช่ภายหลัง
แล้วทำไมทน
ก็ถามว่า ก็รักกัน ก็รักกัน
นั่นแหละครับ มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นจริงๆนะท่านผู้ชม และก่อนที่จะถูกจับจริงๆ ทั้งสุนันท์ก็อยู่กิน กับนายส่องศักดิ์
ค่ะ
เช่นเดียวกับเจษฎาแล้วก็ไปมาหาสู่
เหมือนอยู่ใกล้ๆกันนะคะ
โอ้ ขณะที่เราย้อนกลับไปท่านผู้ชม บรรยากาศเมื่อวานนี้ หลังจากที่เธอให้ข้อมูลกับตำรวจและเธอต้องตกเป็นผู้ต้องหาอย่างแน่นอน ก็ปรากฏว่าช่วงหนึ่งของเมื่อวาน หลังสอบปากคำหนัก เธอก็ขอกับตำรวจเรื่องอยากจะทำสังฆทานให้ลูกที่เสียชีวิต หลังจากกลับมาจากการตรวจสุขภาพจิต ตำรวจก็ช่วยด้วยการนิมนต์พระจากวัดบางบัวมาที่ห้องสืบสวนเพื่อให้เธอถวายสังฆทาน
เนี่ย เราทำบุญไปให้เขาแล้ว
และบังกุศลให้ลูกทั้งสี่
ตอนนี้
รวมถึงน้องโมเดล
เขาก็จะได้รับ ส่วนบุญ
ซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งเป็นลูกของสุนันท์กับส่องศักดิ์เนี่ย
เพราะว่าตอนทุกที่ที่อยู่ ที่ผ่านมาเนี่ย
ตำรวจนำเธอออกมา
เขาจะไม่ได้รับไม่ได้อะไรเลย
กราบพระสงฆ์3 ครั้งก่อนจะเอาเข้าไปในทำพิธีในด้านหลังเพราะเธอไม่ต้องการให้สื่อสารมวลชนบันทึกภาพ
เพราะถ้าว่าถึงโยมจะแอบทำให้ ก็ไปไม่ถึง
แต่ถึงกระนั้นเราดูบรรยากาศพอให้เห็นภาพช่วงนี้ มีรายงานว่าหลังเสร็จพิธีทำบุญถวายสังฆทานและอุทิศส่วนกุศลให้เด็กทั้ง5 คน
พระสงฆ์ท่านก็ได้กล่าวกับเจษฎานะคะว่าวันนี้ทำบุญไปให้เด็กแล้วเขาจะได้รับส่วนบุญเพราะที่ผ่านมาถึงจะทำให้ก็ไปไม่ถึงเขาเนื่องจากไม่ได้เจอพระสงฆ์แต่วันนี้เด็กๆได้รับแล้วทั้งอาหารการกินที่อยู่เขาจะได้รับและเขาจะค่อยๆดีขึ้นทางตำรวจบอกว่าเจษฎาเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาที่ทำพิธีนะคะแล้วก็มีการขออโหสิกรรม
เนี่ยเราทำบุญไปให้เขาแล้ว ตอนนี้เขาก็จะได้รับส่วนบุญ เพราะว่าตอนทุกที่ที่อยู่ ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะไม่ได้รับไม่ได้อะไรเลยเพราะถ้าว่าถึงโยมจะแอบทำให้ ก็ไปไม่ถึงเขา เพราะว่าทำยังไงก็ไม่ถึงเพราะว่าเขาไม่ได้รับไม่เจอพระ ไม่เจออะไรเลย เขาชอบอะไรเราก็ไม่ได้ เราก็ไม่ได้ให้เขาทีนี้เขาตอนนี้เขาก็จะเจอแล้ว ตอนนี้เขาได้แล้ว เขาได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เขาสิ่งที่เขาอยากได้อาหารการกินที่อยู่ที่อาศัย ที่นอน เขาได้ดีแล้ว เขาก็สบายใจ เขาเตือนจากความลำบากของเขานะที่เขาได้รับที่เขาผ่านไปเนี่ย เขาก็จะดีขึ้น เราก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเนี่ย ก็ สุขใจสบายใจ นี่เราก็สุขกายสบายใจไปด้วย เมื่อเราสุขกายสบายใจแล้วเราก็มีอะไรเราก็ บอกเจ้าที่เขาไปเพราะบางอย่างในบางครั้งเนี่ยเขาต้องการอะไร เราก็ไม่สามารถ
ท่านผู้ชม ต้องขออนุญาตย้อนกลับไปนะ4ศพที่เป็นลูกชายของเธอ ข้อมูลที่ปรากฏออกมาก่อนหน้าจากแนวทางสืบและการปฏิปต่อเหตุการณ์ ก็เป็นฝ่ายชายนะครับทุกผู้ชมฮะ ที่รับสารภาพบางส่วนจำได้ไหม ที่ไปขับรับสารภาพเด็กทั้ง4คนก็คือไอ้เจ้าฝ่ายชายเนี่ยไม่ทำมาหารับประทาน
คือ
อยู่เลี้ยงเด็ก แต่ไม่ชอบเสียงเด็กร้อง
ค่ะ
ภรรยาคนไหนก็ไปทำหากิน เอาเงินมาส่งเสียสามีกับลูก แล้วคำให้การที่ผู้ชมจำได้ใช่ไหมเด็กทั้ง4คนเนี่ย ที่เขาอ้างว่า2คนป่วยตายอีก2คนยอมรับว่าทุบไปที่ท้องหลายๆที
ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้
ที่ตำรวจบอกเอ๊ะ นายส่องศักดิ์ลองตีสิ
ให้จำลองดูตำรวจตัวใหญ่ยังเจ็บเลย
และ ทั้งหมด เป็นการกระทำของนายเอ็มส่องศักดิ์ ซึ่งบางราย เหมือนกับร้องไม่หยุดเอาไปใส่ไว้ในตู้
ตู้วางทีวี
แล้วอ้างว่าเด็กป่วยตายเองอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น เราย้อนกลับมา มันมีข้อมูลที่เป็นคำรับสารภาพเหมือน เธออาจจะขอเขียนหรือตำรวจให้เธอเขียนน่ะก็คือเจษฎาเนี่ย
ค่ะ เหมือนกับเป็นคำรับสารภาพค่ะเขียนด้วยลายมือของเจษฎาเองนะคะข้อความแรกข้าพเจ้าชื่อเจษฎาอายุ33ปีขอยืนยันว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพที่ข้าพเจ้าพร้อมนายส่องศักดิ์และเด็กหญิงจุดๆๆได้ร่วมกันนำเด็กทารกเพศชายอายุประมาณ2เดือนใส่กระเป๋าผ้าสีเขียวไปทิ้งไว้ที่บริเวณหน้าโครงการจตุจักรกรีนถนนกำแพงเพชร3อันนี้ข้อความแรก
เพื่อจะเอามาประกอบเป็นหลักฐานนั่นแหละ
ใช่ค่ะอีกฉบับหนึ่งค่ะเป็นข้อความที่
เฮ้ย ก็เด็กอีกคนหนึ่ง
2ข้าพเจ้าชื่อเจษฎาขอยืนยันว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพที่ข้าพเจ้าพร้อมนายส่องศักดิ์และเด็กหญิงจุดๆๆได้ร่วมกันนำทารกเพศชายอายุประมาณ 3-4 เดือนใส่กระเป๋าเป้สีดำลายจุดรูปดาวไปทิ้งไว้ใกล้พุ่มไม้แถวถนนกำแพงเพชร3หลังสวนจตุจักรใกล้กับสวนรถไฟจริงโดยได้โดยสารรถตู้จากสะพานใหม่เมื่อประมาณเดือนตุลาคม